เล่นแกงเนาะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป .5/2 ทุกคนเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์กับครูทิพย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนเนาะเราก็จะมาต่อกันด้วยการหาแรงลัพธ์ในกรณีที่3นะคะนักเรียนเรามาทบทวนกันก่อนนะคะนักเรียนว่า
ทิพย์สวัสดีค่ะ
ในกรณีแรกนะคะ สวัสดีค่ะลูกการหาแรงลัพธ์ในกรณีที่1นะคะเมื่อแรงทั้งสองอยู่ในทิศทางเดียวกันนะคะแบบนี้เราก็จะนำเอาแรงทั้งหมดนะคะนักเรียน
เก็บ
มาบวกกันนั่นเองนะคะมาบวกกันนั่นเองเนาะอันนี้ก็คือง่ายๆ
มาบวกครับ
เมื่ อแรงทั้งสองอยู่ในทิศทางเดียวกันนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนต่อไปในกรณีที่2เมื่อแรงทั้งสองอยู่ในทิศทางตรงกันข้ามแรงลัพธ์จะมีขนาดเท่ากับผลต่างอันนี้เอามาทำอะไรกันลูกเอามาทำอะไรกัน
มาลบกัน มาลบกันค่ะ
เอามาลบกัน
ลบกันค่ะ
นะคะ และวัตถุจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่ออกแรงมากกว่า
ที่ออกแรงเยอะ
นั่นเองนะคะนักเรียนเนาะเมื่อวานหลายคนนะคะทำแบบฝึกหัดได้ถูกต้องนะคะแต่ก็ยังมีบางคนนะคะที่ยังทำไม่ถูกต้องนะคะนักเรียน ส่วนวันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเข้าสู่ในกรณีที่3กรณีที่3คือเมื่อแรงทั้งสองนะคะอยู่ในทิศทางตรงกันข้าม
มีเท่ากันแล้วมันจะ
หรือ นะคะหรือเมื่อแรงหลายแรงนะคะนักเรียนไม่ได้สองแรงละเนาะนักเรียนอาจจะเป็นหลายแรงนะคะนักเรียนอยู่ในทิศทางตรงกันข้ามนะคะนักเรียนหรือเมื่อแรงสองแรงเนี่ยอยู่ในทิศทางตรงกันข้ามแต่ออกแรงเท่ากันนะคะถ้าแรงนั้นจะเท่ากันเนี่ยสามารถหักล้างกันได้นะคะสุดท้ายแล้ววัตถุจะเป็นยังไงคะวัตถุจะไม่
หยุดกับที่ครับ
เคลื่อนที่เราก็จะเรียกวัตถุนั้นว่าวัตถุจะ หยุดนิ่งนะคะนักเรียนเนาะเราก็จะเรียกว่าวัตถุนั้นจะหยุดนิ่งนะคะนักเรียนมาดูตัวอย่างกันสักนิดหนึ่งนะคะ ดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะนักเรียนอันนี้เป็นกีฬาชักกะเย่อเนาะนักเรียนเคยเล่นไหมลูกเคยเล่นไหม
ค่ะ ไปเยอะ เคยเล่นค่ะ
เคยครับ
เคยค่ะ
เป็นกีฬาใช่ไหมคะสำหรับคนบ้าพลังนิดนึงเนาะนักเรียน
ค่ะ
กีฬาชักกะเย่อนะคะนักเรียนดูตัวอย่างนะคะมีทีม A กับทีม B แข่งขันชักกะเย่อกันนะโดยทีม A เนี่ยมีกี่คนลูกทีม A มีกี่คน
สามคนค่ะ
สามคนครับ
3 คนนะคะทีม A มี3คนแต่ละคนออกแรงเท่ากันคือ5นิวตันแสดงว่าคนที่1ออกแรง5นิวตัน
ห้า
นะคะคนที่2ก็ออกแรง
ออกแรง 5นิวตัน
5นิวตัน
นิวตัน
คนที่3ก็ออกแรง 5นิว
ออกแรง 5
ห้า
ตัน
นิวตัน
นิวตัน
ดังนั้นนะคะนักเรียนก่อนอื่นเราจะต้องเอาแรงนะคะนักเรียนในฝั่งเดียวกันเนี่ยในทิศเดียวกันเนี่ยมารวมกันก่อนนะคะนักเรียนดัง
มารวม
รวมกันมาบวกกัน
นั้นเนี่ยรวมทั้งหมด ทีม A จะออกแรงทั้งหมดเท่าไหร่ลูก
ได้ 15ครับ
15ค่ะ 15 นิ
ห้าค่ะ
15อะไรลูก15อะไร
วตัน
15 นิวตัน
15 นิวตัน
เก่งมากนะคะต้องบอกหน่วยด้วยว่า15นิวตัน
นิวตัน
นะคะมีทิศไปทางไหนลูกมีทิศไปทางไหน
มีทิศไปทาง
ทาง
ขวา
ดูลูกศร
ค่ะ
ซ้าย
ดูลูกศรไปทางไหน
ขวา ขวา
ไปทาง
ซ้ายครับ
ซ้าย
ซ้ายนะคะนักเรียนเก่งมากนะคะ
ซ้ายครับเอ้า
ไปทางซ้ายเนาะ
ค่ะ
ไปทางซ้ายนะคะอันนี้คือแรงนะคะในทิศทางนะคะทางซ้ายของทีม A ต่อไปค่ะเรามาดูทีม B ทีม B บอกว่าต่อให้เลยชั้นคนเดียวนะคะทีม B มีผู้เข้าแข่งขันเพียงแค่1คนเท่านั้น
หนึ่งคน
แต่ทีม B เนี่ยออกแรงคนเดียวเนี่ยออกแรงไปเลยเท่าไหร่ลูก
15 นิวตัน
15 นิวตัน
15 ครับ
ค่ะ
โดยที่ทีม B ออกแรงไปทางไหนคะออกแรงไปทางไหน
ไปทางขวา
ขวาครับ
ทางขวา
ค่ะ
ไปทางขวานะคะออกแรงไปทางขวาดังนั้นนะคะนักเรียนวิธีการหาแรงลัพธ์นะคะวิธีการหาแรงลัพธ์เราก็ต้องเอาแรงที่มากกว่านะคะนักเรียนเป็นตัวตั้งนะคะเพราะว่าตอนนี้อยู่ในทิศทางตรงกันข้ามใช่ไหมคะนักเรียนตอนนี้แรงในทิศทางไหนมากกว่ากันทิศทางไหนมากกว่ากัน
ค่ะ
แรงในทิศทางขวา
เท่ากันใช่ไหมคะนักเรียนดังนั้น
ทิศทาง ค่ะ
เราสามารถนำเอาแรงในทิศทางไหนก็ได้ตั้งนะคะเป็น15นิวตันบวกหรือลบลูก
บวก
บวก
ทิศทางตรงกันข้ามเอามาทำอะไร
ลบ
ลบ
เอามา
ค่ะ
กันครับ
ลบกับเท่าไหร่
ลบกับ 15 นิวตันค่ะ
ลบ 15 นิวตันครับ
ลบกับ 15นิวตัน
เหลือ 0 นิวตัน
ดังนั้น 15 ลบ
เท่ากับ
15ได้
เหลือ
เหลือ
ผลลัพธ์เป็น
0นิวตันครับ
นิวตันค่ะ
0 อะไรลูก
ศูนย์
0 นิว
0 นิว
นิว
นิ
ตัน
ตัน
วตันค่ะ
ดังนั้นค่ะวัตถุจะเป็นยังไงลูก วัตถุจะ
วัตถุ ไม่จะอยู่ที่เดิมไม่ขยับไปที่ไหน
เราเรียกว่าวัตถุจะ
ฉุด
ไม่เคลื่อนที่นะคะหรือเราจะเรียกว่าวัตถุหยุดนิ่งนั่นเองนะคะ
ฉุดจะไหม
วัตถุจะหยุดนิ่งไม่ไปไหน
ถ่ายรูปไว้ก่อนเขียน
ดังนั้นการแข่งขันชักเขย่อในรอบแรกนี้มีคนแพ้มีคนชนะไหม มีคนแพ้มีคนชนะไหมไม่มีนะคะสองทีมออกแรงเท่ากันดังนั้นนะคะเราจะไม่มีผู้แพ้ไม่มีผู้ชนะเนาะนักเรียน
ไม่มีครับ
นะคะเข้าใจไหมคะลูกเข้าใจไหมคะต่อไปค่ะไปดูในกรณีที่สอง รอบที่สองค่ะเป็นการแข่งขันชักเขย่อนะคะระหว่างทีม A และทีม B เห็นไหมทีม B เป็นทีมใหม่ละนะคะเหมือนเดิมค่ะแรง
ค่ะ
A แรง A ว่ะทีม A มี3คนออกแรงคนละ5นิวตันนะคะ
5 นิวตันเป็น 15 นิวตัน
เนาะออกแรงคนละ 5 นิวตัน ดังนั้นเราต้องรวมแรงให้เสร็จก่อนนะคะรวมแรงทางซ้ายมือได้เท่าไหร่ลูกได้เท่าไหร่
เท่ากับ 15 นิวตันค่ะ 15 นิวตัน
5 นิวตัน
ได้
2
ค่ะ
15นิวตัน นะคะได้เท่ากับ15 นิวตัน
9 10 11 12
ออกแรงไปทางไหนซ้ายหรือขวา
ทางซ้ายค่ะ
ขวาซ้ายครับ
ออกแรงไปทางซ้ายนะคะ เก่งมากนะคะ
ซ้ายค่ะ
ออกแรงไปทางซ้ายเนาะโอเค
ไม่ใช่ขวา
นะคะโอ้เขียนไม่สวยนะคะนักเรียนอ่ะต่อไปค่ะเราลองมาดูทีม B ทีม B เบิร์ดมีกี่คนลูกทีม B มีกี่คน
3 คนครับ
3 คนเหมือนกันแต่ละคนออกแรงกี่นิวตัน
นิวตันค่ะ
สี่นิวตัน
4 นิวตัน
4นิวตันนะคะนักเรียน4นิวตันเนาะนักเรียน
เท่ากับ 12 นิวตัน
12 นิวตันครับ
คนแรกก็4นิวตันคนที่2ก็ 4นิวตัน
12 นิวตัน
รวมทีม B ทั้งหมดออกแรงกี่นิวตัน
12 นิวตันค่ะ
12 นิวตัน
12 นิวตันครับ
12นิวตันฟังนะคะเราต้องนะคะเอาแรงแต่ละฝั่งนะคะนักเรียนเนาะมา
ค่ะ
ห้า
บวกกันก่อนนะคะมาบวกกันก่อนนะคะนักเรียนเนาะให้แล้วเสร็จก่อนนะคะมีทิศไปทางไหนลูก
ห้า ห้า ห้า
มีทิศไปทางไหน
ทิศไปทาง
ขวาครับ
ขวาค่ะ
นะคะทีม B ก็ต้องดึงไปทางขวาใช่ไหมทีม A ดึงไปทางซ้าย
อันนี้ก็ดึงซ้ายอันนั้นก็ดึงขวา
ดังนั้นค่ะการหาแรงลัพธ์นะคะการหาแรงลัพธ์ทำยังไงลูกต้องเอาแรงที่มากกว่าตั้งก่อนเสมอ
เอา 15 นิวตันมาลบกับ 12 นิวตัน
12 นิว
เอา
ค่ะ
ตันครับ
เก่งมากเอา15นิวตันบวกหรือลบ
ลบค่ะ
ลบค่ะ
ทำไมถึงเป็นลบลูกทำไมถึงเป็นลบ
12 นิวตัน เพราะว่ามันไปคนละทิศทางครับ
เพราะว่ามัน
มันออกแรงในทิศทางตรงกันข้ามนะคะเราจึงต้องเอา
ไม่ใช่ทิศทางเดียวกัน
แรงมาลบกันนั่นเอง15ลบ
12นิวครับ
หรือ
12นิวตันเหลือกี่นิวตันคะ เหลือ
3 นิวตันครับ
3นิวตันค่ะ
นะคะเหลือเดี๋ยวนะเหลือ
13 ตัน
3นิวตันเนาะดังนั้นค่ะนะคะจะเคลื่อนที่ไปทางไหนลูก
นิวตัน
ไปทาง
วัตถุ
เคลื่อนที่ไป
ซ้าย
ไป
ทางซ้าย
ทางขวาครับ
ครูถามว่าเดี๋ยวดูก่อน นะคะครูถามว่าระหว่างทีม A กับทีม B ใครจะชนะ
ทีมเอ
ทีม A
ทีมเอ
ครับ
ทีม A เพราะว่าทีม
ค่ะ
A ออกแรงมากกว่าคือ15นิวตันส่วนทีม B ออกแรงแค่12นิวตันดังนั้นทีม A ก็ต้องชนะแล้วมันจะต้องเคลื่อนที่ไปทางไหนล่ะลูกไปทางไหน
ทางซ้าย
ซ้ายมือ
ค่ะ
ต้องเคลื่อนที่ไปทางที่ออกแรงมากกว่านะคะนักเรียนต้องเคลื่อนที่ไปทางที่เราออกแรงมากกว่าเข้าใจไหมนะคะนักเรียนแต่ถ้ามันลบกันแล้วมันได้ศูนย์ ปรากฏว่าอะไรลูกปรากฏว่าวัตถุจะหยุด
เท่ากัน ไม่เคลื่อนท
นิ่งนะคะไม่เคลื่อนที่หรือเราจะเรียกว่าวัตถุหยุดนิ่งนะคะนักเรียนแต่ถ้ามันไม่เท่ากับศูนย์เนาะนักเรียนจะต้องดูว่านะคะที่ทางไหนออกแรงมากกว่ากันนะคะโอเคเนาะ
ี่
อ่ะไปต่อนะคะไปต่อตัวอย่างที่3อ่ะมาดูตัวอย่างที่3ตัวอย่างที่3เริ่มยากขึ้นมาละนะคะนักเรียนโดยที่แต่ละทีมเนี่ยออกแรงไม่เท่ากันนะคะจำนวนผู้เล่นนะคะในแต่ละทีมเนี่ยออกแรงไม่เท่ากันอย่างทีม
ค่ะ
A มีกี่คนลูกทีม A มีกี่คน
ที่สอง
สองคนค่ะ
2 คนนะคะแต่2คนนี้ออกแรงไม่เท่ากันคนที่1ค่ะออกแรง5นิ
สองคนครับ
ออกแรง5 นิ
วตัน
ห้านิวตัน
วตัน
คนที่2ออกแรงเท่าไหร่
8 นิว
8 นิ
8นิ
ตัน
8 นิว
วตัน
วตันครับ
ตัน ดังนั้นค่ะนักเรียนคะเราก็เอาแรงนะคะ
เอามารวมกัน
เอามารวมกันก่อนเนาะเพราะว่าอยู่ในทิศทางเดียวกัน8บวก15ได้เท่าไหร่ลูก8บวก
มารวมกันก่อนครับ
13 นิว
15 ได้
13 ครับ
ตันค่ะ
13หน่วยเป็น
นิ
นิว
นิวตัน
วตันครับ
ค่ะ
นะคะดังนั้นรวมแรงทีม A ได้13นิวตันนะคะต่อไปเราลองมาดูทีม B Bird B Bird นะคะคนที่1ออกแรง4นิวตัน
4 นิวตัน
นะคะคนที่ 2 ออกแรง
4 นิวตันค่ะ
6นิ
6 นิว
6 นิว
วตัน
ตัน
นิ
ตัน
เรา
ค่ะ
วตัน
ก็เอา2แรงนี้มาทำอะไรกันมา
บวกกัน
บวกกัน
บวกกันนะ
ค่ะ
ค่ะ
ตันครับ
คะ4บวก 6ได้เท่าไหร่ลูก
ได้ 10 นิวตัน
เท่าไหร่นะคะ
10นิวตันครับ
นิวตันค่ะ
ได้10 นิวตันนะคะ10นิวตันนะคะทีม
10 นิวตันค่ะ
A ออกแรงไปทางไหนทีม A ออกแรงไปทางไหน
ทีม A ออกแรงไปทางซ้ายค่ะ
ทางซ้ายค่ะ
ทีม A ออกแรงไปทางซ้ายนะคะ
ไปทางซ้ายครับ
ส่วนทีม B ออกแรงไปทางไหน
ขวา
ทางขวา
ค่ะ
ขวาครับ
ค่ะ
ทางขวานะคะนักเรียนเก่งมากทางขวาเนาะดังนั้นค่ะนักเรียนคะมาหาแรงลัพธ์ลูกแรงลัพธ์หาได้ยังไงระหว่างทีม
เอามาลบกันค่ะ
A กับทีม B อันไหนออกแรงมากกว่ากัน
ทีม A
ทีมเอ
A
ค่ะ
เราจะเอาแรงที่มี
ค่ะ
ครับ
จำนวนมากกว่าตั้งก่อนนะคะเป็น
เอา 13 นิวตันลบกับ 10 นิวตัน
13อะไรลูกนิว
ลบ 10นิว
นิวตัน
ตัน
ตันครับ
เดี๋ยว
ลบกับ
นะ
10 นิวตัน
13 นิวตัน
ได้3 ตัน
ลบกับ10
10 นิ
10
นิว
วตัน
นิวตัน
ตันนะคะแรงลัพธ์ได้เท่าไหร่ลูกแรงลัพธ์ได้เท่าไหร่
แรงรับได้
ได้
3 นิวตัน
3 นิว
3
ได้
ตันครับ
ตันค่ะ
3นิ วตันนะคะเก่งมาก3นิวตันมีทิศไปทางไหนลูกดู
ตัน มีทิศไป
มีทิศ
ทางซ้ายครับ
ทาง ซ้ายค่ะ
มีทิศ ไปทาง ซ้ายใช่ไหมคะนักเรียนมีทิศไปทางซ้ายนะคะต้องมีทิศทางไปในทางที่เราออกแรงมากกว่าเสมอนะคะง่ายหรือยากเข้าใจไหมคะลูกเข้าใจไหมคะ
ค่ะ
เข้าใจนะคะนักเรียนเนาะ
เข้าใจค่ะ
ถ้าเข้าใจแล้วนะคะนักเรียนก็ไปดูที่ใบงานออนไลน์ของเรานะคะในวันนี้เนาะนักเรียนเราลองมาช่วยกันนิดหนึ่งในข้อแรกนะคะนักเรียนข้อแรกอย่าลืมว่านักเรียนจะต้องรวมแรงแต่ละฝั่งให้เรียบร้อยก่อนนะคะรวมแรงแต่ละฝั่งให้เรียบร้อยก่อนมันจะง่ายนะคะดังนั้น
ค่ะ
อย่างรวดเร็วค่ะนักเรียนคะฝั่งซ้ายมือมี2แรงเราต้องรวมแรงฝั่งซ้ายมือก่อนใช่ไหม8บวก 8เป็นเท่าไหร่ลูก8บวก
ครับ
16 นิ
16 คร
8 เป็น
วตันัค่ะ
บ
ดังนั้นแรงทางซ้ายมือรวมกันได้16นิว
16 นิ
16 นิว
ตัน
วตัน
นิว
ตัน
นะคะนักเรียน
ตันค่ะ
เราก็ไปทำการหาแรงลัพธ์การหาแรงลัพธ์ทำยังไงลูกเอาอะไร เอา
16 นิวตัน
16นิวตันลบ
16 นิวตัน
6 นิวตันลบ
ลบ 16 นิวตัน
มาทำอะไร
16นิวตันครับ
ค่ะ
มาทำอะไรลบหรือบวก
เอามาลบค่ะ
ลบครับ
ลบกับ16 นิวตัน
16 นิวตันครับ
ตัน
นะคะนักเรียนได้ผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่ลูก16 ลบ
ได้
16 ได้
นิวตัน
ฮะ
เป็น0นิวตันครับ
นิวตัน
เป็น0 นิวตันดังนั้นการเคลื่อนที่ของวัตถุจะเป็นยังไงวัตถุจะเคลื่อนที่ไหม
นิวตัน
ไม่เคลื่อนที่ครับ
วัตถุ ไม่เคลื่อนที่ดัง
ไม่เคลื่อน
นิ่งค่ะ
นั้นคำตอบก็คือนะคะ
หยุด
วัตถุ
วัตถุ
นิ่ง
หยุดนิ่ง
หยุดนิ่งเก่งมากนะคะวัตถุหยุดนิ่งแบบนี้นะคะนักเรียนเนาะเมื่อวานเนี่ยได้ตรวจงานของนักเรียนแล้วหลายคนนะคะที่ฟังคุณครูอธิบายนักเรียนก็จะทำงานได้ถูกต้องแต่บางคนที่ไม่ได้ฟังนะคะคุณครูขอให้นักเรียน
วัตถุอยู่นิ่ง
ไปดูคลิปการสอนย้อนหลังเพราะว่าถ้าใครไม่ดูเนี่ยนักเรียนผิดแน่นอนนะคะนักเรียนเพราะว่านักเรียนจะไม่สามารถเข้าใจในใบงานออนไลน์ได้นะคะวันนี้เนี่ยใบงานออนไลน์ง่ายมากเลยนะคะขอให้นักเรียนเนี่ยทำให้ถูกต้องอย่าลืมนะคะนักเรียนเขียนหน่วยของแรงด้วยนะคะอย่าลืมเขียนหน่วยของแรงด้วยว่าเป็นนิวตันนะคะรวมแรงในแต่ละทิศทางให้เรียบร้อยก่อนนะคะถ้ามีหนึ่งแรงต้องรวมไหม
ค่ะ
ถ้ามีหนึ่งแรง
ถ้าเป็นหนึ่งแรงไม่ต้องรวม
รวมไหม ไม่รวมนะคะ
ไม่ต้องรวม
ไม่ต้องรวมค่ะ
นักเรียนไม่รวมเราจะรวมเฉพาะนะคะฝั่งที่มีแรงมากกว่า2แรงรวมให้เรียบร้อยก่อนนะคะนักเรียนแล้วถึงจะนำไปกระทำต่อแรงในทิศทางตรงกันข้ามนะคะโอ
ค่ะ
ครู
เค
ค่ะ
ครับ
เนาะ อะไรลูก
ค่ะ
โอห้าวว่าไง
ผมไม่เห็นครูเลยครับครูหายไปไหนเหรอครับ
ครูก็อยู่เนี่ยแหละลูก
ครูอยู่ในจอนี้สิ
เนี่ยเห็นไหมเพื่อนคนอื่นทำไมเห็น โอห้าว
เราก็ไม่เห็นครูเลย
ผมไม่เห็นครับ
ผมไม่เห็นจะ
ผมเห็นแค่หน้าจอแล้วก็มัน
ก็ลองเลื่อนขึ้นเลื่อนลงดูสิครูอาจจะอยู่บรรทัดไหนก็สักบรรทัดก็ได้
นะคะนักเรียนอ่ะ นะคะ เดี๋ยวนะ อ่ะตอนนี้มาดูก่อนว่าใครยังไม่ได้เช็คชื่อเยอะเลยนะคะที่ยังไม่ได้เช็คชื่อ
ค่ะ
มีภูมิรพีนะคะ
นิวตันใน
ภัทรพงศ์
พัทรพงศ์
ชาลินแสนหลวง
ชาลี
พัชรชัยณัชพลนะคะณัชพลนะเบสนะเช็คชื่อด้วยนะลูกนะ
ที่ละนั่นมาเข้าแหมะ
พลกรนะคะ
มาเข้าทุกวิชา
จิรนันท์นะคะกันติชา
ก็
รัตนการกนกวรรณแพรพลอยศิรพัฒสอนแล้วก็ละพัฒละภานะคะนักเรียนใครที่มีชื่อขึ้นบนหน้าจอนะ
นภัสละภา
ครูครับผมเช็คแล้วครับ
คะนักเรียนจัดการตัวเองให้เรียบร้อยนะคะอ่ะถึงเวลานี้มีใครมีข้อสงสัยหรือใครมีคำถามที่จะถามคุณครูไหม มีไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเดี๋ยวนะคะหลังจากที่ คุณครูส่งลิงก์ใบงานออนไลน์ให้ คุณครูขอให้นักเรียนนะคะ รีบทำงานให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วถึงจะไปพัก
ได้
ครับ
นะคะนักเรียนไม่ต้องกดปุ่มสีฟ้านะคะ
ค่ะ
นักเรียนสามารถ
ค่ะ
capture หน้าจอแล้วก็ส่งลงในอัลบั้มวิทยาศาสตร์ครูทิพย์ได้เลยนะคะ
ค่ะ ไหนค่ะ
ไม่ต้องกดปุ่มสีฟ้านะคะ แล้วรีบส่งงาน ใครส่งงานเสร็จแล้วคุณครูอนุญาตให้ไปพักได้เข้าใจไหมคะนักเรียนเนาะ
ครับ
ค่ะ
โอเคนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ค่ะลูก สวัสดีค่ะ
ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ